สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่เกม สามร้อยหกสิบ mobi nikky นิกกี้มหัศจรรย์ค่ะ เกมนี้นะคะเป็นเกมแบบว่าแนวแต่งตัวเนาะเราก็มาเปลี่ยนแนวเกมกันบ้างนะคะ วันนี้เนี่ยเรานะคะจะมาทำ challenge กัน ซึ่ง challenge นี้นะคะ เห็นหลายคนเขาแบบเล่นกันเยอะมากๆนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยใน YouTube นะคะคือแบบเกมนี้นี่ดังมาก เปิดแบบเลื่อนเท่าไหร่ก็เจอแต่การแข่งขันแต่งตัวเกม สามร้อยหกสิบ mobi nikky อะไรงี้ใช่ปะเออเราก็แบบอยากเล่นบ้างนะคะ เราก็ มาเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยตัวการ์ตูนนะคะที่เราเนี่ยจะนำมาสร้าง เป็นตัวไหนไปไม่ได้ค่ะ นอกจากฝาแฝดเรมแล้วก็แรมนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยพลอยนะคะก็จะมาสร้างเอ่อเป็นเรมแล้วกันนะคะ จะเป็นตัวผมสีฟ้าเนาะเดี๋ยวเราไปดูเสื้อผ้ากันเลยค่ะ เอาเลยค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพลอยก็มีตัวละครที่ว่างอยู่หนึ่งตัวนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูทรงผมกันก่อนนะคะ ว่ามันมีทรงไหนบ้างนะคะ ที่ใช้เป็นตัวฝาแฝดสองสาวนี้ได้บ้างนะคะ ทรงผมของเขานะคะก็จะเป็นทรงผมสั้นนะคะ แล้วก็ผมข้างนึงเนี่ยจะยาวลงมาปิดตาเลยเนาะมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามีทรงไหนกันบ้าง ซึ่งทรงผมพลอยก็มีค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีทรงที่เราต้องการหรือเปล่า เนาะโอ้อันนี้ก็สวยนะทรงนี้ใกล้เคียงนะคะ มีสองสีเลย เพราะว่าพลอยเคยย้อมไว้นะคะอ้าว ย้ายก่อน อ่า อันไหนดี ต้องเป็นแบบทรงผมสั้นนะคะ นี่ โอ้ยอันนี้ใช่ ใช่เลย เป๊ะเลยทรงนี้เลย แต่ว่ามันจะมีสีให้เราหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเราลองดูทรงอื่นก่อนนะ แล้วเราค่อยไปย้อมสีกันนะคะ หมดแล้วเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวนะ ทนายความสาวสวยใช่ไหม เดี๋ยวเรานะคะจะไปย้อมสีผมกันไปดูว่าเราเนี่ย มีหรือเปล่าสีนี้นะคะ อยู่ไหนเนี่ย นี่อยู่นี่นะคะ โอ้โห อดได้มีแค่สีทองกับแพลตตินัมนะคะ เราลองดูทรงอื่นนะ นี่ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ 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 โอ้โห สังเกต มีแต่สีอะไรก็ไม่รู้นะคะ เอายังไงดีล่ะเนี่ย หรือจะใช้ทรงนี้ ทรงนี้ก็ใช้ได้นะ เดี๋ยวเราเอา เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะคะว่าเราจะทำยังไงกันดี เนาะ มา เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะว่ามันมีอยู่แค่ทรงเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเอาเป็นทรงนี้นะคะ นี่สองทรงนี้ก็จะเป็นพี่น้องเลม แรมนั่นเองนะคะพลอยก็จะแต่งเป็นตัวเรมซึ่งเป็นตัวผมฟ้านั่นเองเพราะว่าสีชมพูเนี่ย กิฟเขามันไม่ใช่สีแบบน้ำเงินเราก็ไม่เอานะคะแล้วก็ใช้เป็นอันนี้แทนก็ใช้แทนกันได้อยู่นะคะดอกไม้จริงๆมันต้องมีแบบโบติดด้วยนะแต่ว่ามันมีกิฟแล้วอะก็ไม่ต้องติดหรอกเดี๋ยวเราไปดูเสื้อผ้ากันบ้างดีกว่าน้องเขาจะใส่เป็นชุดเมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรามีชุดเมดอันไหนบ้าง อ่าก็จะมีเป็นชุดนี้นะคะก็ใกล้เคียงนะอันนี้ก็ชุดเมดนะคะแต่ว่าเปลี่ยนสีไม่ได้เป็นสีนี้ ตัดออกนะคะแล้วก็มีชุดนี้ ชุดไหนอีกเนี่ยมีแค่นี้หรอ น่าจะหมดแล้วนะคะแล้วก็ใช้เป็นชุดอะไรดีเนี่ย ถ้าเอาเป็นชุดนี้ชุดนี้เนี่ยใกล้เคียงมากๆนะคะแต่ว่าเสียดายตรงที่คอเนี่ยมันไม่มีแบบโบผูกไว้เพราะฉะนั้นอันนี้ใกล้เคียงนะแต่แบบมันน่าจะเป็นสีนี่เราจะใช้เป็นอันนี้แล้วกันนะคะเป็นภูตปีศาจเนาะ เพราะว่าน่าจะใกล้เคียงสุดแล้วนะคะแล้วก็มาดูส่วนของถุงเท้ากันดีกว่าถุงเท้าเขาจะเป็นถุงเท้าสีขาวนะคะ เต็มขาเลยแล้วอ๋ออันนี้สวยนะถุงน่องพยาบาลเหรอไม่เอาไม่เอา อ่าเทพนิยาย อันนี้ นี่ถุงน่องสีขาวเรามีอยู่นะคะแต่กำลังหนักใจอยู่ว่า จะเอาเป็นถุงน่องสีขาวหรือว่าจะเอาเป็นถุงน่องพยาบาลเพราะว่า สีของถุงน่องพยาบาลเนี่ยจะเอาเป็นแบบ สีชมพูชมพูส่วนสีขาวก็สีขาวแบบ ออกนี่เลยเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะคะแล้วก็รองเท้ารองเท้าเขาจะใส่เป็น รองเท้าสีดำนะคะนักเรียนเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราเนี่ยมีสีดำคู่ไหนบ้างนะคะจริงๆเนี่ยชุดนี้เนี่ยน่าจะเข้ากับอันนี้มากกว่าเนาะ เรามาดูกันนะคะว่าสีดำเราจะมีคู่ไหนบ้างอ๋อคู่นี้ก็ใกล้เคียงนะคะ อันนี้ก็ใกล้เคียง อ่าน่าจะมีแค่นี้นะคะรองเท้ารองเท้าเดี๋ยวเราลองไป เอ่อคู่นี้ก็ได้นะ ไม่อยากเสียเงินก็ใช้คู่นี้นั่นแหละเอาเป็นคู่นี้นะคะแล้วก็เขาทำอะไรอีกนะ ก็จะมีประดับผมน้องเขาประดับอะไรบนผมจะเหมือนกับที่คาดผมอะเออ อันนี้ปะ หรืออันนี้ อันไหนดีเนี่ย อันนี้อันนี้ไม่ใช่นะคะ น่าจะอันนี้นะไม่อันนี้ก็อันเนี้ย สองอันอะ เลือกไม่ถูก ถ้าจะให้เข้ากับชุดก็อันนี้นะคะแต่ว่าจริงๆน้องเขาแบบยังไงอะ เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะคะ เนาะ เดี๋ยวเอ๊ะเดี๋ยวนะ ไปดูที่ร้านก่อนดีกว่าเดี๋ยวบันทึกก่อนนะคะ แล้วก็ไปดูที่ร้านว่ามันมีหรือเปล่า อืม มีไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีนะคะ ไม่มีจริงๆด้วย เราก็ใช้เป็นอันนั้นแล้วกันค่ะทุกคน เราไม่มีแล้วก็ใช้เป็นอันนี้นะ อืม ใช้เป็นอันนี้แล้วก็เครื่องประดับตุ้มหูน้องเขาใส่หรือเปล่า ไม่น่าจะใส่นะคะ แล้วก็ประดับคอ คอก็ไม่ได้ใส่เหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราก็จะไม่ใส่ข้อมือ จริงๆเขาใส่เป็นแบบนี้นะ แต่ว่าชุดมันบางหมดแล้ว เราก็จะไม่ใส่นะคะ แล้วก็ของถือให้น้องเขาถือสมุดละกัน ไม่รู้จะให้ถืออะไร เรามาดูแต่งหน้ากันดีกว่า จะให้น้องเขาแต่งหน้ายังไงดี สองอันนี้ระหว่างพิราบกับลูกพีช นั่นน่ะสิ เราจะเป็นชุดนี้ เราก็จะเป็นอันนี้ละกันนะคะ จะดูแบบหวานแหววดี แล้วประเด็นคือว่าเราเนี่ยจะเอาเป็นแรมหรือเรมดี งั้นพลอยเอาทั้งสองตัวเลยเนาะ มันเปลี่ยนแค่ทรงผมอะ เพราะว่าเขาเหมือนกันหมดนะคะ แล้วก็แต่สีนี้มันออกน้ำเงินมันก็ยังไงยังไงอยู่ เอาเป็นสีชมพูละกัน ก็เอาเป็นทั้งสีชมพู <laughs> สีไหนกันแน่วะเนี่ย สีไหนสวย เนี่ยหรอ ชมพูนะ โอเค เราก็ใช้เป็นสีชมพูแล้วกันนะคะทุกคน เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ รองเท้าเขาใส่อันนี้แหละ นี่น่ารักแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะตัวของพลอย น่ารักไหม น่ารักมาก <laughs> นะคะ น่ารักมากๆ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ย พลอยนะคะ ก็จะขอท้าต่อนะคะ ให้มาแข่งกับพลอย แต่ว่ายังคิดไม่ออกเลยว่าคนที่แพ้เนี่ยจะทำอะไร เป็นบทลงโทษดีก็ให้น้องๆนะคะ ช่วยกันคอมเมนต์มานะคะว่าถ้าพลอยแข่งเนี่ย แล้วแบบแข่งกับ เอ้ย เดี๋ยวพลอยมาท้าก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาท้ากัน จะท้าสองช่องนะคะ ที่พลอยจะท้าเนาะ ก็จะท้าช่อง ช่องของพี่ปอค่ะ ช่องปอ ปอมี่ชาแนลใช่ปะ เออ ช่องพี่ปอ ก็ใครที่ไปดูช่องพี่ปอบ่อยๆนะคะ ก็ฝากบอกพี่ปอด้วยนะว่าเออโดนท้าเกม เกมนี้นะคะ แล้วก็ต้องเล่นด้วย แล้วก็คนที่สองนะคะ ที่เราจะท้าก็คือ อ่า ช่องของพี่นโมค่ะ ช่อง เอ็ม เอ็น Channel เนาะ อืม โอเคค่ะทุกคน แล้วก็ที่บอกว่าคนแพ้ทำอะไรเนี่ย คืออันเนี้ยพอยังคิดไม่ออก ใครอยากให้บทลงโทษทำอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาเลยเนาะ แล้วก็อย่าลืมช่วยเชียร์พลอยด้วยนะคะ ถ้าอยากให้พลอยชนะก็ แฮชแท็ก แล้วก็เขียนว่าทีมพลอยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะ ใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พลอยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย